สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมวุฒิสราวุธนะครับวันนี้ก็ที่บ้านหนองกันตรงนะฮะวันนี้รายการ เจ ซี บูรพาคลินิกเกษตรนะฮะผมก็จะมา ดูปัญหาของทุเรียนอีกหนึ่งต้นนะฮะอ่า นี่ฮะทุเรียนหมอนนะฮะของผม อันนี้เป็นโรค อ่าเหมือนใบใบจุดนะฮะแต่ว่า ผมได้ถามอาจารย์แม่พวกเทียนอาจารย์แม่ลัคนา อาจารย์แม่ลัคนาสังทองนะฮะเป็นอาจารย์ของนักวิชาเป็นนักวิชาการของพวกเทียนฮะ ได้บอกว่าตัวนี้คือเป็นที่ผมส่งส่งรูปไปเขาดูเขาก็บอกว่าเป็นเป็นราเชื้อรา มามาทางอากาศอะราราอากาศ ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเป็นไฟท็อประบบรากเน่าได้เพราะฝนมันตกเยอะ นี่นะฮะดูนะมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยเน่าแล้วก็ร่วง แต่ผม ว่าต้นนี้มันก็เป็นน้อย มันอยู่ติดกับป่ายางเลยนะฮะ ป่ายางแล้วก็ใบมันก็ร่วงมาแต่สองต้นนู้นมีนิดเดียวมีต้นนี้เยอะหน่อยต้นไหนที่ว่าอ่อนแอหน่อยเขาก็จะเป็นเยอะหน่อย ทีนี้ผมจะมาแก้ปัญหาตัวนี้ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ของผมนะเป็นปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินที่ว่ามีมีจุลินทรีย์แปดสายพันธุ์แล้วก็ เอ่อมีกรดซิลิคอนมี ธาตุอาหารครบก็จะมาแก้โดยการเอามาละลายน้ำที่ผมได้ปรึกษากับอาจารย์แม่ครับ ก็จะเอาปุ๋ยประมาณหนึ่งกิโล แต่ต้นนี้ผมจะใช้ประมาณครึ่งโลพอแล้วก็เทใส่ไปในน้ำเลยนะฮะนี่ผมกะกะเอาก็ได้ครับคือเราทำกันได้ คือจะให้จุลินทรีย์มันมันแพร่ขยายเร็วถ้าใส่น้ำอ่ะ นิดนึงอ่ะพอ เพราะว่าถ้าเราใส่ คือคือมันมันจะแก้ให้ได้เพราะการการทำงานของจุลินทรีย์ว่าเพราะว่าต้นจริงๆมันมันเป็นเชื้อรา เราก็ใช้ระบบจุลินทรีย์ให้แพร่ขยายพันธุ์พอใส่น้ำปุ๊บเราก็คนอ่ะคนให้มันแตกเร็วเพื่อที่จะให้เขาซึมได้เร็ว แล้วก็จุลินทรีย์พอโดนความชื้นปุ๊บเขาก็จะเกิดได้เร็วขึ้น อ่าหกชั่วโมงก็ เอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงก็แพร่เป็นเป็นหกล้านตัว แต่ถ้าได้น้ำมันก็จะเร็วขึ้นมันจะซึมซึมลงดินได้เร็วแล้วก็จะ ช่วยยับยั้งพวกเชื้อราพวกนี้ได้ได้เร็วขึ้นฮะแล้วก็จะทำให้ ธาตุอาหารเขาครบก็จะทำให้แตกใบใหม่ทำให้ต้นแข็งแรง พอแตกใบใหม่เขาก็มีกำลังต้านโรคโดยที่เราไม่ต้องไปใช้ยาเคมีเลยนะฮะ พวกที่ว่าเป็นโรคใบจุดอ่าอย่างเงี้ยที่ที่ผมได้ถามอาจารย์คือเป็นเป็นเชื้อราทางอากาศอ่า คนคนพอให้แตกให้แหลกให้หมดเลยใช้มือคนได้เลยครับ อ่า มันมันก็จะข้นนะ เป็นปุ๋ย อ่า มันจะมีเศษมีอะไรช่างมันฮะพอเรา คนได้ที่เราก็เอามาลดเลยต้นหนึ่งก็ ลดทางดินเลยลดไปเลยทั้งใบทั้งดิน อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเราจะแก้ปัญหาได้ไหม วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ จะแก้ปัญหาต้นทุเรียนหมอน หมอนทอง หมอนทองจะเป็นต้นทุเรียนที่อ่อนแอมาก อ่า รากของเขาถ้าฝนตกเยอะๆเงี้ยจะมีอาการเป็นรากเน่า อ่า รดทั้งต้นทั้งใบเลยผม ให้มันซึมลงได้เร็วขึ้น อ่า คือหน้านี้ฮะจะเป็นกันเกือบทุกสวนนะเพราะว่าฝนมันตกเยอะทำให้ระบบรากมันมีปัญหา แล้วก็มาส่งผลถึงทางใบแล้วก็เชื้อราทางอากาศก็มันก็มาได้หลายทาง ขนาดใบยางยังร่วงขนาดนี้ มันก็มีเชื้อราอยู่แล้ว แต่ทุเรียนของเราก็ เอาปุ๋ยหนึ่งซีดินมาแก้ครับ หนึ่งต้น แล้วก็มีต้นเล็กอีกต้นหนึ่ง อ่าสองต้น อ่าลดไปเลยครับ ต้นนี้เป็นน้อย ของผมน้ำมันจะแช่แช่หน่อยๆด้วยฝนมันตกเยอะ อ๋อ คือการทำงานของจุลินทรีย์มันจะเร็วขึ้นมาก เพราะว่ามันได้อยู่ในน้ำมันก็จะขยายตัวได้เร็วแพร่ได้เร็วแล้วก็จะช่วยเรื่องเชื้อราไงผมก็ขอฝาก คลิปการแก้ปัญหาทุเรียนเป็น ใบจุดหรือว่าเชื้อราในอากาศมาด้วยครับก็ขอให้เพื่อนติดตามแล้วก็ ขอให้เพื่อนกด subscribe ติดตามด้วยครับครับสวัสดีครับ ทุเรียนบ้านหนองคันทรง